Kenda 120 นิ้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่ยางจุ๊บใหญ่ นะครับ แล้วก็ใส่ยางนอกกัน มาลองดู เริ่มต้นก็ จัดเทปรองล้อ ให้แน่นหนานะครับ รีดไปให้ครบ ล้อเป็นล้อจักรยาน
โบราณ
โบราณนะ แม่บ้านก็ได้ จักรยานคิดไบค์ก็ได้ 120 นิ้วนะครับ ต่อมาก็ เอายางนอกนะ 20 นิ้ว ขอบน้ำตาล มาขึ้นขอบกัน ตรงนี้มีเคล็ดลับอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ มีครับ
ต้องใช้ตัวเหล็กไม่ก็พลาสติกนะ ตัวงัดล้อนะครับ ลูดกันเข้าไป นี่ตัวประมาณนี้แล้วก็จัดการอ้าวว่ากันไป งัดอย่างด่วนนะครับ นี่ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ นี่ยางในนะอ้าวถอดยางในมา เป็นจุ๊บอะไรครับเนี่ย
อเมริกันวา
อเมริกันวาลจุ๊บใหญ่ SV หรือที่เราเรียกกันว่า Charleston Valve นี่ก็เป็นวาล์วพื้นฐานนะครับ ใช้สูบปกติได้ ใช้สูบจากปั๊มน้ำมันได้ สูบลมไฟฟ้า สูบลมจากร้านมอไซค์
ช่างก็จะโบราณหน่อยครับก็ต้องทำแบบ
อ้าว วันนี้เราอยู่กันที่ Km8 Bicycle รามอินทรา75 บอกได้เลยว่าถ้าคุณนึกถึงจักรยานทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นระดับเริ่มต้นแม่บ้าน หรือจักรยานไฮเอ็น โอ้โหนี่เติมลมนิดหน่อยเพื่อให้การเข้าลมยางยางในเข้าสู่ตัวขอบล้อเข้าง่ายนะครับ
เติมลมนิดนึง
จังหวะนี้ก็รีดกันเข้าไป นี่ก็รีดในส่วนของลมยาง ให้เข้าขอบนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อย
จุบให้ตรง
ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ จุบลมวาล์วไว้ดี
ควรจะดักสองข้างไว้ไม่ให้จุบมันเอียงซ้ายเอียงขวา
ถูกต้องนะครับ
ถ้าเกิดเราใส่ข้างเดียวปั๊บจุบมันก็จะเอียงตาม
แน่นอนเลย ต่อไปก็เป็นการไล่ขอบนะครับ หลังจากใส่เสร็จทั้งหมด นี่ก็ไล่ขอบให้เรียบร้อยให้มีความประณีตไล่ขอบเพื่อให้ยางเวลาเติมลมนะครับ ตาม PSI ที่ยางกำหนดเนี่ยล้อก็จะกลมนิ่งนะครับ ตัวนี้ Maximum อยู่ที่ 65 PSI เติมได้ตามความต้องการแต่ห้ามเกิน 65 นะครับ 30 ถึง 65 แข็งแรงนะครับ ตอนนี้ก็มีการไล่ขอบนิดหน่อยนะฮะอ้าวเติมลมเข้าไปไล่ขอบ 120 นิ้วนะครับ หน้ายางกว้างกี่นิ้วครับช่าง
หน้ายาง
1 จุดเท่าไหร่ครับ
20คูณ138ครับเป็นรถโบราณ
20 คูณ138 น่าจะเป็นรถล้อ 20 นิ้วล้อเล็กนะครับนี่ จุ๊บใหญ่นะเราสามารถที่จะเติมลมนะครับ จากปั๊มได้ทุกประเภทนะครับอ่ะว่ากันครับช่างลองมาดูซิว่า มันนิ่งหรือเปล่า อ้าวใช้ได้ใช้ได้ถือว่าสวยงามเอาชูนิ้วหน่อย ประสบความสำเร็จครับ